คุณผู้ชมครับด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับสิ่งที่น่าตกใจคือมีการไลฟ์สดนะครับการเล่นการพนันออนไลน์นะครับคุณผู้ชมเป็นพนันไฮโล
อืมแบบไลฟ์เลย
นี่นะครับก็ นะฮะทุกวันนี้ทำถึงขนาดนี้แล้ว
เห็นในมือถือว่าเล่นกันเลย
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยทีเดียวนี่นะครับคุณผู้ชมโดยตำรวจขอนแก่นได้มีการสนธิกำลังบุกเข้าไปจับกุมผู้ต้องหานะครับขายปืนบีบีกันทางออนไลน์รวมไปถึงการไลฟ์สดเล่นพนันไฮโลออนไลน์พร้อมกับตรวจยึดของกลางได้หลายรายการเลยทีเดียวครับ
อือหือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสามหรือบกสอทสามนะครับนำหมายค้นศาลแขวงขอนแก่นให้ตรวจค้นบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับแปดสิบเก้า หมู่บ้านเบต้าเฮาส์บ้านโนนทันตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผลการตรวจค้นพบนายปราโนทอุดมสวัสดิ์เป็นผู้ต้องหาแสดงตัวเป็นผู้ครอบครองบ้านดังกล่าวและยังไปพบอาวุธปืนยาวห้ากระบอกและนะครับอาวุธปืนสั้นอีกสองกระบอกตรวจสอบแล้วมีใบอนุญาตเป็นประเภทป สี่ นะครับทุกกระบอกแล้วก็ยังพบสิ่งเทียมอาวุธปืนเป็นบีบีกันอีกจำนวนยี่สิบกระบอก สอบถามผู้ต้องหายอมรับนะครับว่าไม่มีใบอนุญาตให้ค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนแต่อย่างใด จากนั้นได้ตรวจสอบซึ่งก็พบว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้มีอุปกรณ์ในการเล่นการพนันนั่นก็คือไฮโลจึงได้มีการตรวจสอบและสอบถามซึ่งก็ทราบว่าได้มีการจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์หรือว่าไฮโลออนไลน์ที่บ้านหลังดังกล่าวนี้ด้วยนั่นเองครับนี่ก็เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังนี้นะครับภายในหมู่บ้านเบต้าเฮาส์นั่นเองครับเนี่ยฮะก็พยายามที่จะค้นทุกซอกมุมนะฮะไม่ว่าจะเป็นใต้เตียงเนี่ยนะฮะก็เป็นใต้เตียงนอนก็พยายามที่จะค้นออกมาดูนะครับว่าซุกซ่อนสิ่งผิดกฎหมายอยู่หรือไม่อย่างไร นายปราโนทยอมรับนะครับว่าในส่วนของอาวุธปืนบีบีกันเป็นของตนเองจริงๆมีไว้เพื่อจำหน่ายให้แก่บุคคลที่สนใจทั่วไปโดยจะจำหน่ายผ่านช่องทาง Facebook ของตนเองชื่อว่านักล่าค่าหัวโดยโพสต์ซื้อขายในกลุ่ม Facebook ชื่อกลุ่มก็คือ เอ เอส จี นะครับ Second Hand ก็คือเป็นลักษณะมือสองนะครับเป็น Second Hand Market Volume หกจุดหนึ่ง โดยขายในห้วงราคาระหว่าง สองพัน ไปจนถึง แปดพัน บาท อันนี้เป็นราคาที่เขาขายอาวุธปืนนี่นะครับโดยขึ้นอยู่กับชนิดของปืน
อืม
อย่างเช่นอาจจะเป็นปืนบีบีกัน เป็นแบล็งกัน หรือว่าอาจจะเป็นปืนแท้นี่นะครับคุณผู้ชมคือไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดัดแปลง
อืม
หรือว่าอาวุธเทียมนี่นะครับ ยอมรับว่าไม่เคยได้รับใบอนุญาตในการจำหน่ายอาวุธปืนบีบีกันแต่อย่างใด จากนั้นตำรวจได้ทำการตรวจค้นภายในห้องนอนห้องที่สองของนายปราโนทซึ่งก็ไปพบของกลางเป็นปืนบีบีกันและอุปกรณ์ในการเล่นการพนันอยู่ภายในห้องนอนดังกล่าว ยอมรับนะครับว่าเป็นอุปกรณ์การเล่นการพนันของตนเองจริงๆและก็ใช้เล่นการพนันไฮโลแบบไลฟ์สดด้วยนะครับโดยถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ชื่อว่าปู่ชิวนี่นะครับก็เป็นคนละ account กับที่ขายปืนนะครับโดยจะไปไลฟ์สดในเพจของตนเองชื่อว่าไฮโลตองสี่ วี ไอ พี ซึ่งตนเองเนี่ยเป็นเจ้ามือการพนันแล้วก็ให้ลูกค้าที่สนใจเล่นพนันกับตนโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาและตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นนะครับพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ต้องหารับทราบว่าเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนคนใดย้ายถิ่นที่อยู่ไม่แจ้งการย้ายต่อนายทะเบียนท้องที่ภายใน สิบห้า วันและก็รวมไปถึงข้อหาจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธปืนนั่นก็คือ บี บี กันนะครับจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์หรือไฮโลออนไลน์นอกจากนี้ยังแจ้งสิทธิให้กับผู้ต้องหาได้รับทราบ จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสำหรับคดีดังกล่าวนี้ก็ยังคงขยายผลต่อเนื่องเรื่องของการจับกุมแล้วก็กวาดล้างอาวุธปืนปืนยาวปืนสั้นนะครับมีบีบีกันแล้วก็มีไฮโลอย่างที่บอกกันไปนะครับก็ขยายผลได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลังจากนี้น่าจะมีการขยายผลโดยเฉพาะในสื่อ Facebook นะครับที่เขาใช้ในการขายปืนและก็รวมไปถึงนะครับเรื่องของการไลฟ์สดเล่นไฮโลออนไลน์ด้วยนั่นเองครับ
ครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะว่าจากภาพเนี่ยโอ้โหจริงๆการเล่นไลฟ์สดไฮโลออนไลน์นี่คือรับแทงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจอะนะครับแต่ก็
ก็คือโอนเงินมาโดยตรงที่บัญชีของเนี่ยเลยนี่นะฮะที่จับกลุ่มได้
อืม อืมก็คือสามารถเล่นได้เลยใช่ไหมฮะอืม
ครับ